ผู้หมดหวัง ภิกษุทั้งหลาย คนชนิดใดชื่อว่าผู้หมดหวัง ภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้คนบางคน จำเพาะมาเกิดในตระกูลต่ำ เช่น ตระกูลจัณฑาล ตระกูลจักสาน ตระกูลนายพราน ตระกูลทำหนัง หรือตระกูลคนเทขยะมูลฝอย เป็นคนยากจน ไม่ค่อยมีข้าวน้ำจะบริโภค เป็นอยู่อย่างแรนแค้น เป็นที่ซึ่งแม้ของกินอันเป็นเดนก็หากินได้โดยยาก ซ้ำมีผิวพรรณขี้เร นุ่งห่มขี้ริ้ว ร่างแคระ อมโรค ตาพิการ มือแปร ขาง่อย อ่อนเปลี้ย ไม่มีโอกาสจะได้ข้าว ได้น้ำ ผ้าผ่อน ยวดยาน เครื่องประดับ เครื่องหอม เครื่องทา เครื่องนั่งนอน และเครื่องโคมไฟกับเขาเลย คนเข็ญใจผู้นั้นได้ยินข่าวว่า พวกกษัตริย์ได้ทำการอภิเษกกษัตริย์องค์หนึ่ง ขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินด้วยพิธีราชาภิเษกดังนี้ ก็คิดถึงตัวว่า สำหรับเราย่อมไม่มีหวังที่กษัตริย์ทั้งหลายจักอภิเษกยกเราขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดิน ด้วยพิธีราชาภิเษกอย่างนั้นบ้างดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าคนหมดหวัง ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะ ก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย อันไม่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาติที่ปรากฏอยู่นี้แล้ว จึงเข้าอยู่ในวิหารธรรมนั้น ดังนี้ ก็คิดถึงตัวว่า สำหรับเราย่อมไม่มีหวังเลย ที่จะทำให้แจ้งเตโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาติที่ปรากฏอยู่นี้ แล้วจึงเข้าอยู่ในวิหารธรรมนั้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าคนหมดหวัง